โอเค ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีจะกดกันแล้วนะครับผม อีกหนึ่งนาทีนะครับ จะกดแล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณสำหรับ สวัสดีคนติดตามตุ้ยไม่ใช่นะ ขอบคุณสำหรับคนเข้าใหม่ด้วยนะครับผม ก็เข้ามาแล้วครบ สี่สิบแปด คนแล้วนะครับ จะกดตอน สามทุ่มห้านาทีนะครับผม ก็เราเช็คความพร้อมกันก่อนครับผม จะยังไงต่อนะครับผม โอเคครับผม เราไปกันเลยครับผม เกมที่เริ่มแล้วครับผมว่าเกมนี้จะเป็นของใครครับผม สตรีมพ่อชอบค้างอ่ะ อืม มันเป็นที่โทรศัพท์อ่ะ มันเป็นที่โทรศัพท์ครับ ต้องขอโทษด้วยนะ ขอบคุณสำหรับหนึ่งการติดตามด้วยนะครับพิชยานะครับผม ก็ทางด้านเกมที่สามมาแล้วนะครับ ทางด้าน พี เจ ครับผมลงที่หลานเก็บเครื่องบินนะครับผมทางด้าน อี จี ศูนย์หนึ่ง นะครับผมยังไม่โดดนะครับผมทางด้านปาเป้ก็โดดทางด้านสุสานหรือว่าสนามยิงเป้านะครับผม แล้วทางด้าน เอ็ม เอ็ม ก็ลงที่พีคนะครับผมทางด้าน ดี เทค น่าจะลงทางด้าน โคตาตัวครับผม ทางด้านนี้ก็ลงทางด้านหอนาฬิกาสำหรับตี้ ซี จี จี ทักษิณนะครับ แล้วทางด้านบาร์บี้นะครับลงทางเกาะเช่นเดียวกันกับ ดี เทค หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับผม แล้วทางด้าน อี เอ็กซ์ พี ตีนี้ก็ลงทางด้าน ลงเก็บเครื่องบินเช่นเดียวกันครับผมทางด้านสำนักหมีครับผมเตะเก็บไปอีกหนึ่งครับผมสำนักหมีก็ลงทางด้าน หอดูดาวนะครับทางด้านพุตโตะก็ลงทางด้าน ระหว่างเขตพิมาตะกินะครับแล้วทางด้านพีตรงที่เป็นถนนนะครับผม จี ที ดับเบิลยู นะครับผมเราไปดูกันครับจะยังไงต่อครับ จี ที ดับเบิลยู เสียเพื่อนไปหนึ่งแล้วครับผม เขาเจอทางด้าน อี เอ็กซ์ พี Agent นะครับผมเก็บไปนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้เก็บทักษิณเก็บใครไปครับตีของทักษิณครับเก็บไปอยู่ที่ เก็บไปอีกหนึ่งครับเรียบร้อยครับผมเก็บหมดตีตีหรือไม่หมดตีครับยังเหลืออีกหนึ่งทางด้านลูฟี่ ซี ดี วาย นะครับผม โดนเคาะมานะครับจังหวะนี้ครับผม